ใส่น้ำส้มสายชูตอนหุงข้าวไม่ใหม่ใช่แค่ช่วยป้องกันข้าวบูดแต่ยังป้องกันโรคเบาหวานเพราะช่วยคุมน้ำตาลในเลือดหลังมื้ออาหารให้เราด้วย ใส่น้ำส้มสายชูตอนหุงข้าวช่วยคุมระดับน้ำตาลในเลือดได้ ใครจะไปคิดว่าเคล็ดลับคู่ครัวของแม่บ้าน ที่แค่เติมน้ำส้มสายชู1ช้อนชาตอนหุงข้าวเพื่อป้องกันไม่ให้ข้าวนั้นบูดเร็วนั้น น้ำส้มสายชูยังเข้าไปช่วยยับยั้งการสลายคาร์โบไฮเดรต ชะลอการเปลี่ยนแป้งในข้าว ให้เป็นน้ำตาลช้าลง เลยช่วยควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดหลังมื้ออาหารไม่ให้พุ่งสูงปรี๊ดแบบรวดเร็ว แล้วยังช่วยลดการดื้ออินซูลินได้อีกด้วย เพราะงั้นไม่เพียงป้องกันโรคเบาหวาน แต่ในผู้ที่เป็นเบาหวานอยู่แล้ว การเติมน้ำส้มสายชูตอนหุงข้าว ก็ยังช่วยคุมระดับน้ำตาลและระดับอินซูลินในเลือดของผู้ป่วยได้ด้วยนะ รู้ไหม ข้าวซูชิญี่ปุ่น ก็มีน้ำส้มสายชูช่วยคุมน้ำตาลในเลือด เมนู ซูชิ ที่ชาวตัวตึงหลายคนชื่นชอบรสเปรี้ยวนิดๆกำลังดีของข้าวซูชินั้นก็มาจากน้ำส้มสายชูหมักนี่แหละ เพียงแต่ชาวญี่ปุ่นจะไม่ได้ใส่น้ำส้มสายชูลงไปตอนหุง เขาจะใส่ผสมกันกับข้าวญี่ปุ่นที่หุงเสร็จร้อนๆแล้ว ซึ่งเอาจริงเดิมทีวิธีนี้ก็เพื่อปรุงรสและช่วยให้ข้าวญี่ปุ่นนุ่มฟู ไม่เหนียวติดกันจนเกินไป แต่ด้วยความร้อนจากข้าวที่เพิ่งหุงเสร็จใหม่ๆ จึงดูดซับน้ำส้มสายชูให้เคลือบไปทั่วเม็ดข้าวทำให้ข้าวซูชิที่ได้มีคุณสมบัติในการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดไม่ให้พุ่งสูงได้ด้วยเหมือนกัน ใช่เลย น้ำส้มสายชูมีประโยชน์มากกว่าที่คิด โดยเฉพาะในการควบคุมน้ำตาลในเลือด เพราะกรดอะซิติก acetic acid ในน้ำส้มสายชูช่วยชะลอการย่อยคาร์โบไฮเดรต และลดอัตราการดูดซึมน้ำตาลเข้าสู่กระแสเลือด ซึ่งเป็นเหตุผลว่าทำไมหลายคนที่เป็นเบาหวานหรืออยากคุมน้ำตาลถึงหันมาใช้เคล็ดลับนี้ แต่มีข้อควรระวัง ไม่ควรใส่น้ำส้มสายชูเยอะเกินไป เพราะอาจทำให้รสชาติของข้าวเปลี่ยนไปและส่งผลต่อระบบทางเดินอาหาร ควรเลือกน้ำส้มสายชูจากธรรมชาติ เช่นน้ำส้มสายชูหมักแอปเปิลหรือน้ำส้มสายชูหมักข้าวเพื่อให้ได้ประโยชน์เต็มที่ ควรปรับปริมาณให้เหมาะสมกับปริมาณข้าวที่หุง นอกจากช่วยเรื่องคุมน้ำตาลแล้วน้ำส้มสายชูยังมีประโยชน์ต่อระบบเผาผลาญ ช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลและส่งเสริมสุขภาพลำไส้ด้วยนะ